Toyota Cab 2.4 Prerunner ปี 2019 เลขไมล์อยู่ประมาณ 35,000 กิโล ราคาอยู่ที่ 569,000 บาท Toyota Cab 2.4 Prerunner ปี 2020 เลขไมล์ 60,000 กว่าโล ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทค่ะ Prerunner ยกสูงมี 2 สี 2 สไตล์มาให้เลือกชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องใบเฟิร์นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องใบเฟิร์นนะคะ มีนี่เลย Toyota Revo นะ Cab 2.4 Prerunner มาให้เลือกชมกันค่ะ 2 สีนะ งั้นขอเริ่มจากคันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ คันสีเทาเนาะ เป็น Toyota นะคะ 2.4 เนาะ คันนี้ปี 2019 นะคะ ทุกคน กระจังหน้านะ เป็นกระจังหน้าหมูป่าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สีกระจังหน้านะก็เป็นสีเทาดำนะทุกคน แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะ เบ้านะ แล้วก็ส่วนในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนเนาะ แล้วก็เราแต่งเป็นไฟหรี่ ไฟหรี่เป็นแบบ LED ให้แล้วนะคะ และในส่วนของนี่ล้อ เป็นล้อแม็กอลอยจากศูนย์นะคะ ทุกคนเป็นล้อเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็กระจกข้างค่ะ เป็นโครเมียมเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะ และกันสาดค่ะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็มีบันไดให้ขึ้นนะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายตัวนี้เนาะจะเป็น LED นะคะ แล้วก็มีท่อแต่งมาให้ด้วยนะ แค่ขอบ แต่ว่าไม่ได้แต่งอะไรจัดขนาดนั้นนะ เสียงไม่ลั่นนะคะคันนี้เนาะ และนี่เลยคันต่อไป Prerunner คันนี้เลยสีขาวนะคะ คันนี้ก็แบบเดิมๆหน่อยเนาะ คันนี้ก็จะมีกันชนท้ายมาให้นะคะ แล้วก็ไฟหลังก็จะเป็นแบบหลอดไฟเดิมเนาะ แล้วก็เป็นนี่เลยล้อแม็กอลอยจากศูนย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีบันไดข้างเหมือนกันเนาะ อันนี้มีกันสาดด้านหน้านะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไฟหน้า เอ้ยไฟเลี้ยวนะ ตรงนี้ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็เป็นหน้าหมูป่าเหมือนกันดูแบบนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าคันนี้เนาะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อย ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ โทรมาได้นะคะที่เบอร์ 065-668-9882 นะคะ 065-668-9882 ค่ะ สมชายเรามี 2 สาขานะคะ สาขาใหญ่อยู่ที่อำเภออรัญจังหวัดสระแก้วนะคะ ทางไปตลาดโรงเกลือ 3 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็สาขาที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ สาขาชลบุรีค่ะอำเภอพานทองปากซอย 12 บ้านเก่านั่นเองนะคะ ฝากอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ